เดี๋ยวสิ ใจเย็น
ใจเย็นอยู่แล้ว ตอนนี้เรามากินข้าวมื้อเย็นกันที่ร้าน
ร้าน Eat Me แม่กลอง
เหรอ
ใช่ลงสะพานวัดภูมิรินทร์มาก็เจอเลย
เด็ดไหม
เด็ดหลายเมนูมาก
อ้าวเมนูแรกมาแล้วเมนูอะไรครับนี่คุณกิฟต์
มาม่าผัดไก่กรอบ
มาม่าผัดไก่
แต่มาม่าเผ็ดนะ
ล่ะ ไหนลองชิมสิรสชาติเป็นไงเนี่ย
เดี๋ยวนะกินตะเกียบก็ไม่เป็น
ล่ะ
อืม
เป็นไง
อืม
เอาละ ลองชิมหน่อยนะคุณกิฟต์นี่อะไรนะมาม่าเกาหลี ใช่ไหมเผ็ด
เผ็ดใช่ค่ะ
เผ็ดกับอะไรนะไก่กรอบ
ไก่กรอบ
เพื่อนๆดูเนี่ยดูดูดู
เด็ด
อืม มาม่าถูกจนใจดูไก่กรอบของเขา เป็นใหญ่ๆ ของปากกัน
อีกอีกเนี่ย ข้างบน
รสชาติกำลังดี คุณกิฟต์เมนูที่สองมาแล้วอะไรครับเนี่ย
หมูย่างเกา หมูย่างเกาหลี
เมนูอะไรนะ
ใช่ไหม
หมูย่างเกาหลี
หมูย่างเกาหลี
อ้าวดูวิธีวิธีการกินครับดูวิธีการกิน ปึ๊บอื
ชิ้นใหญ่มากเลย
ม ฉันว่าโอ้โห เมนูเท่าเมนูนี้เท่าไหร่นะ
นะ
แปดสิบเก้าบาท
ใช่ใช่
อ่า ต้องใช้มือต้องใช้มือตะเกียบวางไว้
ใช่อันนี้จะจิ้มยังไง
ไหน
จิ้ม
ชิมปึ๊บอ้าว ปึ๊บอ่าลองดูลองดู ทางตรงเลยคุณกิฟต์โอ้โห กินผักอร่อยเป็นไง รสชาติ
ลืม
เยี่ยมเผ็ดไหม
นิดหน่อยแต่อร่อย
โอ้ อ้าวเมนูที่สองครับเมื่อกี้คุณกิฟต์เขาลองไปแล้วเมนูหมูย่างเกาหลีกินกับผักเพื่อนๆนี่ดูผักให้มาสดๆนี่กินอย่างนี้เมนูนี้ครับเพื่อนๆถ้าให้ดีครับใช้มือม้วนม้วนอุ้ย
น้ำจิ้ม
ตายตายตายลืม ลืมน้ำจิ้มนี่ใส่น้ำจิ้มเข้าไป ป๊าบนี่ ใส่น้ำจิ้มเข้าไปม้วนม้วนนี่เพื่อนม้วนเสร็จทำไงดี ใส่ปากครับรออะไรอ่ะ
อร่อยไหม มาก
คุณก็ มีเครื่องเคียงด้วย หัวไชเท้าดอง นี่
กิมจิหัวไชเท้า
อืมนี่คนต้มนี่เพื่อนๆรู้รู้ไหมอะไร
แครอท
ไม่ใช่มะละกอดอง
ป่า
เปล่า ดองแครอทสุดยอดเมนูนี้เยี่ยม อ้าวมาแล้วเมนูที่สามอะไรเนี่ยคุณกิฟต์
ผักขมอบชีส
เหรออ้าวไหน ไหนลองชิมดิลองชิมดิ
จะหาซอส
ซอสอะไร
ไม่ต้องซอสอะกินเลย ชีสมันนี่แล้วแอร์
เป็นไงรสชาติชีสเป็นไง
อร่อย
อืมโอ้แล้วไม่ทำหน้าไงแล้วอร่อย
ร้อน
<laughs> โอ้โหร้อนเลยเอ้ยโอ้โหคำนี้โตๆเลยโอ้โห
ฝันออกเห็นปะ
เออควันออกเลย โอ้โห กินที่ร้านไม่พอห่อกลับบ้านด้วย เป็นไง
เด็ดทุกจาน
อร่อยไหม
อร่อยทุกจาน
เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ค่ะบาย